ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับผม เสร็จแล้วนะครับท่าน ตามที่ท่านขอมาครับผม นะครับ เป็นขวานก่อนนะครับ ดูขวานครับผม ความยาวสุดอยู่ที่ 19 นิ้วนะครับ ดูนะครับ ตอกลิ่มตอกอะไรอย่างดีเลยนะครับ ความยาวตรงนี้อยู่ที่ 5.5 นิ้วครับผม ความกว้างตรงนี้อยู่ที่ 4.5 ครับผม เป็นได้แค่นี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับผม ดูนะครับ เป็นงานสั่งนะครับ ชุดนี้เป็นของเฮียจงจิต ต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับ เล่มนี้เป็นเสียมครับผม ดูเสียมครับ ความยาวอยู่ที่ 1 เมตรกว่าๆ นะครับ ด้ามเป็นไม้เค็งครับผม ดูนะครับ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ 8 นิ้ว ความกว้างนี่ 3 นิ้วครับผม ความหนาอยู่ที่ 5 มิล ไม่ใช่เหล็กแหนบนะครับเฮีย ตัวนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยที่ตัดหินอ่อนนะครับ มันจะดีกว่าเหล็กแหนบครับผม ตามที่ผมเคยทำมานะครับ ดูด้ามครับผม เป็นไม้เค็งนะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 1 เมตรกว่าๆ ครับผม ใช้งานได้เลยนะครับเฮีย ดูนะครับ หนักมือเหมาะมือพอดีเลยนะครับ นี่เสียม ตัวนี้มีดขอนะครับ ใส่ด้ามให้เสร็จสรรพเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับผม ดูนะครับ ล็อกไว้แล้วไม่มีหลุดนะครับ ตัวนี้ ความยาวของมีดอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งครับผม ดูด้ามนะครับ ด้ามอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ดูครับผม เป็นมีดขอมีดหวดนะครับ ใช้งานทั่วไป ด้ามเป็นไม้ยางนาครับผม ไม่ใช่ไม้เค็งนะครับ เพราะผมกลัวมันจะหนักครับผม ดูนะครับ ยาวๆ วันนี้ค่าส่งเดี๋ยวเฮียเอ้ย <laughs> ผมไม่อยากพูดเลยนี่นะครับ เสร็จแล้วครับผม เสร็จทั้งสามอย่างเลยนะครับ ดูครับผม จัดส่งพรุ่งนี้ครับเฮีย ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ